ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนกยุงกันบ้างนะครับ ก็ หลังจากที่เราอัปเดตไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไข่นะครับ นกยุงของเรานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ อาหารผมก็อัดให้เต็มที่นะครับ ก็มีทั้งอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็ข้าวสุกนะครับ แล้วก็พวกผักต่างๆนะครับ คือตัวเมียเขายังไม่ไข่นะครับ แต่ตัวผู้เนี่ยลำแพนโชว์ทุกวันนะครับ เนี่ยตัวหางยาวๆนี่คือตัวผู้นะครับ อายุก็ประมาณสามปีนะครับสามปีสามน่าจะสามปีกว่าประมาณเนี่ยครับ สำหรับตัวเมียก็รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับเขาให้ไข่ไปแล้วหลายชุดมากนะครับ ตอนมาอยู่เนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ว่ากี่ชุดนะครับ ที่ได้ลูกออกมานี่เกิน เกินยี่สิบตัวนะครับ ที่ได้ลูกนะครับ ลูกนกนะครับ แต่ผมก็ขายไปหมดนะครับ ขายหมด คือ ตอนแรกก็ว่าจะเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพื่อที่จะเป็นทำเป็นแบบทำเป็นฝูงนะครับ แบบเพาะขยายพันธุ์ต่อนะครับ แต่ว่า ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ถามเข้ามาเยอะว่ามีลูกนกขายไหมครับ บางทีเขามาเที่ยวนะครับ ก็อยากได้นะครับ ผมก็ขายนะครับ ขายหมดไม่ได้เก็บไว้เลยนะครับ ก็รอบนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเขาไข่ออกมานะครับ แล้วฟักได้ลูกลูกนกนะครับ เราก็จะเก็บไว้นะครับ อย่างขั้นต่ำก็น่าจะ สองสาม ตัวนะครับ ที่เก็บไว้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งขายนะครับ เนี่ยครับ ดูขนหางเขาครับ นี่ ขนหางเขาสวยงามนะครับ ขนหางตัวผู้หางจะยาวนะครับ ตัวเมียจะหางสั้นแบบนั้นนะครับ อันนี้เป็นนกยูงอินเดียนะครับ ก็มีคนสอบถามมาเยอะนะครับ ว่าเลี้ยงนกยูงนะครับ ต้องขอใบอนุญาตหรือเปล่านะครับ อันนี้คือนกยูงอินเดียนะครับ เราไม่ต้องขอใบอนุญาตใดๆนะครับ สามารถเลี้ยงได้นะครับ เขาเขาไม่ ไม่ไม่ได้ขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ไม่ใช่สัตว์คุ้มครอง แต่ถ้าเป็นนกยูงไทยนะครับ นกยูงไทย อะไรอะไรที่เป็นของไทยอะครับ พวกพวกนกขุนแผน พวกนกหลังเทาอะไรเนี่ยครับ ไก่ฟ้าหลังเทาอะไรพวกเนี้ย ที่เป็นของไทยๆครับ จะผิดกฎหมายนะครับ แต่อันนี้เป็น ชื่อเขาเป็นนกยูงอินเดียนะครับ มงกุฎเขาจะไม่เหมือนกับนกยูงไทยนะครับ มงกุฎเขาจะเป็นแบบนี้ครับ แต่นกยูงไทยจะตัวใหญ่กว่า แล้วก็มงกุฎมันจะ แหลมๆขึ้นไปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็ซื้อมาเลี้ยงได้นะครับ มีขายทั่วไปนะครับ ใน ใน Facebook นะครับ กลุ่มกลุ่มคนเลี้ยงนกยูงอะไรพวกนี้ครับ กลุ่มนกยูงนกสวยงามเนี่ยมีขายนะครับ ก็ดูดูเอานะครับ ดูเลือกฟาร์มที่เชื่อถือได้หน่อยนะครับ สวยนะครับ ลายสวยใช้ได้ครับ ผมซื้อมาเลี้ยงเนี่ยประมาณสามปีแล้วครับ ซื้อมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยขนหางเขายังไม่ยาวขนาดนี้นะครับ คือขนยังสั้นอยู่เลยนะครับ ก็แต่ก่อนนะเคยอัปเดตให้ดู บ่อยมากนะครับ ตอนเฮอนกใหม่ๆนะครับ ตอนนกมาอยู่ใหม่ๆนี่อัปเดตทุกวันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เต็มวัยนะครับโตเต็มวัยแล้วเมื่อถึงเวลานะครับถึงเวลาเขา ประมาณ ช่วงช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาประมาณนี้ครับสิงหากันยาประมาณเนี้ยขนเนี่ยเขาจะร่วงหมดเลยนะครับขนเนี่ย เขาร่วงหมดเลยร่วงปุ๊บเราก็ต้องเก็บนะครับรีบเก็บนะครับเก็บไปไว้นะครับเก็บไว้ตกแต่งบ้านนะครับ ถ้าไม่งั้นเขาจิกแตกหมดนะครับแบบแบบนั้นนะครับ จิกแตกหมดเขาจะเป็นฤดูการถอดขนนะครับถอดขนเขา แล้วหลังจากนั้นก็ขนใหม่ก็จะงอกออกมานะครับใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับที่โตแบบเนี้ย ประมาณนะครับประมาณจะสวยนะครับขนเรา มันจะมองหน้าผม คือ ถามว่าดุไหมนะครับสำหรับผมถือว่าดุนะครับเพราะว่าผมเคยโดนเตะนะครับโดนเตะหัวนะครับ หัวนี่เป็นรอยเลยนะครับเหมือนแค่เลือดนิดซิบเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่เล็กๆนะครับแต่ถ้าเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆอาจจะคุ้นก็ได้นะครับ อันนี้เขากลัวสิ่งที่มันลายๆนะครับไอ้พวก ตอนนั้นนะผมใส่หมวกทหารนะครับลายๆนะครับแล้วก็โพกหน้าโพกตามาก็โดนเขาเตะนะครับแต่ถ้าผมเข้ามาแบบนี้ครับคือเขาเขาเห็นหน้าเห็นตานะเขาก็เขาก็ไม่ค่อยทำอะไรนะครับ งัวร้องอะ งัวผูกอยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับฝนตกอย่างหนักนะครับหนักตกตั้งแต่เช้านะครับประมาณชั่วโมงนึงนะครับก็ชุ่มชื้นกันทั่วฟาร์มนะครับที่ไหนฝนตกบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ รายงานสภาพอากาศกันสักหน่อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปชูดูพวกเด็กๆฝั่งนู้นบ้างครับ นี่ เด็กนกยูงให้ดูครับ คือคอกเนี่ยเหมือนมันจะเล็กไปแล้วนะครับ คือเขาลำแพนทีนึงนี่หางจะถึงข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องหา หาตังนะครับหาตังเดี๋ยวขายไก่แล้วก็ทำคอกนกยูงที่มันกว้างกว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะครับสูงกว่านี้นะครับสูงกว่านี้กว้างกว่านี้ เผื่อเขาจะมีทายาทอีกสองสามตัวนะครับที่เราจะเลี้ยงไว้นะครับ ดูดูก่อนนะครับดูดูก่อนถ้ามีกระตังก็เดี๋ยวเริ่มทำนะครับ ทำให้แบบคอกสูงๆกว้างๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับนกยูงถ้าเขาไข่แล้วเนี่ยผมอัปเดตให้ชมเลยครับ คือเขาหยุดไข่ไปเนี่ยน่าจะ น่าจะตั้งแต่ต้นปีครับ สามเดือนกว่าแล้วครับที่หยุดไข่นะครับ น่าจะประมาณนี้ครับสามเดือนใช่ครับสามเดือนแล้วครับ เมื่อก่อนประมาณมกราเนี่ยไข่อยู่หน่อยๆไปต้นต้นเดือนมกราไข่จากนั้นมาก็หายไปเลยนะครับหายไปเลยไม่ไข่เลยชุดนั้นได้สิบสองฟองนะครับไม่มีเชื้อสักฟองเดียวนะครับ แต่รอบนี้ผมคิดว่าจะมีเชื้อนะครับเพราะว่า มีน้องนะครับมีน้องที่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ผมเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่ เขาบอกว่านกเขาไข่แล้วมีเชื้อหมดเลยนะครับน่าจะเป็นฤดูการผสมของเขานะครับคราวที่แล้วน่าจะไม่ใช่ฤดูนะครับ นี่ครับไปครับเดี๋ยวเราไปชมฝั่งนู้นนะครับไปชมเป็ดอี้เหลียงนะครับตอนนี้มีเจ้าของแล้วนะครับพร้อมเดินทางนะครับเมื่อวานลงคลิปไปนะครับมีน้องเขาเหมาไปหมดเลยนะครับไปดูความพร้อมของเป็ดอี้เหลียงนะครับนี่ครับพามาอัปเดตเป็ดบาบารี่กันสักหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็ดบาบารี่ครับ เดี๋ยวเรามาเช็คสมาชิกกันตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบตัวนะครับ อยู่ข้างนอกเนี่ยสิบตัว แล้วอาหารสองตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนับทางนู้นนะครับ เราจะมาเช็คเป็ดบาบารี่กัน เพราะว่าบางบางครั้งผมต้องแบ่งออกนะครับ เพราะมันเยอะนะครับ มันเยอะต้องแบ่งออก อย่างแบ่งแบบโตเต็มวัยนะครับ เนี่ยพร้อมไข่ เดี๋ยวรอเขาไข่สักชุดนึงนะครับ แล้วค่อยแบ่งนะครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เร็วๆเนี้ย เพราะว่าเขาอายุเนี่ยประมาณน่าจะหกเดือนแล้วครับ หกเดือนประมาณเนี้ยครับ น่าจะหกเดือนแล้วชุดเนี่ย ชุดเป็ดบาบารี่เนี่ย คือชุดนี้ฟักเองนะครับ ฟักเอง <coughs> ฟัก ฟักแม่ แม่เป็ดเป็น เป็นคนฟักนะครับ แล้วก็แม่ไก่นะครับ ฟักไข่เป็ดนะครับ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆนู้นนะครับ ก็จะมีแม่ แม่ไก่ที่ฟักไข่เป็ดนะครับ เป็ดบาบารี่นะครับ นี่ มอมแมมนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ชนนะครับ นี่ไก่ชน สายดีนะครับ ตัวนี้ นี่ของเพื่อนนะครับ เขาว่าจะมาเอายังไม่มาเอาสักทีนะครับ ตัวนี้เป็นลูกผสม ไม่ใช่ ลูกผสม ไปครับ เดี๋ยวเราดูของนู้นครับ ฝั่งนี้มีสิบตัวนะครับ เดี๋ยวเช็คอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวครับ ข้างนอกน่าจะไม่มีนะครับ ตัว เดี๋ยวแวะดูอันนี้สักหน่อยครับ <laughs> นี่ครับ ไข่อยู่นี่ครับ เมื่อวานมันจิกมือผมด้วยนะครับ ไก่งวงนะครับ อีตัวนี้ก็ยังไงก็ไม่รู้ มันไม่มีไข่นะครับ ตรงเนี้ย หวงไปงั้นนะครับ ดูดูดู อืม ตรงนั้นก็จะเป็นเป็ดบาบารี่หนึ่งตัวที่ ที่กกไข่อยู่นะครับ ฟักไข่อยู่นะครับ ที่เราพาไปอัปเดตเมื่อ เมื่อสองวันก่อนนะครับ สองวันก่อนเราอัปเดตไข่เป็ดบาบารี่นะครับ ที่เขาเข้ามาไข่ เกินสิบฟองนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ หนึ่งตัวนะครับ เป็นสิบเอ็ดตัวนะครับ เป็ด เป็ดบาบารี่นะครับ สิบเอ็ดตัวแล้ว มาอยู่ฝั่งนี้ สิบเอ็ดตัว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่มีไหม สิบหก สิบหกตัวครับ นี่ครับ เป็ดอี้เหลียง เฮ้ยหายไปไหนตัวนึงวะ เฮ้ย ห้าตัว เป็ดอี้ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ตัวนึงครับ นี่ครับ เป็ดอี้เหลียงพร้อมเดินทางครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันนะครับ ผมจะไปส่งให้น้องนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆ อยู่ในจังหวัดเดียวกันนะครับ ไม่ถึงกับใกล้มากนะครับ เนี่ยครับ น้องเขาเหมาแล้วครับ หกตัวนะครับ ราคาตัวละสองร้อยบาทนะครับ ฝั่งนู้นเป็นห่านนะครับ นู่น ห่านกินอาหารมันที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มโตแล้วครับ ห่านนะครับ ประมาณ สองเดือนน่าจะได้นะครับ ตัวเล็ก ชุดเก้าตัวนะครับ ชุดเก้าตัวที่ออกมาเก้าตัว เฮ้ย ป้อม <laughs> ดู ป้อมครับเต้าหวยนะครับ อยู่ไหนอีกมันจะวนๆอยู่แถวเนี้ยครับ คอสบิทเนี่ยครับความพร้อม ผมว่าเขาดูแข็งแรงดีนะครับเป็ดอี้เหลียงเนี่ยครับ แล้วก็ตัวโตไวมากนะครับโตไวกว่าเป็ดบาบารี่อีกนะครับ แต่เรื่องเพศเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับต้องจับดูนะครับและอีกอย่างหนึ่งมันจับยากนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจับใส่กล่องนะครับต้องต้อนแล้วก็ใส่สุ่ม โตไวนะครับดูดูแล้วนะครับเป็ดอี้เหลียงโตไวมากครับ ใครอยากจะเอาไปเลี้ยงก็เดี๋ยวติดต่อเข้ามาได้เพื่อนผมเขาแบ่งพ่อแม่พันธุ์นะครับแบ่งตัวโตนะครับ แบ่งพ่อแม่พันธุ์ ไข่ก็ฟองโตนะครับผมเคยพาไปอัปเดตนะครับที่ฟาร์มเพื่อนนะครับ พาไปอัปเดต เป็ดอี้เหลียงที่ฟาร์มนู้นนะครับแล้วเขามาฟักที่นี่นะครับอันนี้เกิดที่นี่นะครับเกิดที่วิมานดินฟาร์มนะครับก็เข้าตู้ฟักนะครับ ได้ไปหลายชุดนะครับ เหลือชุดเนี้ยชุดเนี้ยประมาณหกตัวไม่ประมาณนะครับหกตัวเลยครับ ขายแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมดูดูก่อนผมไม่แน่ผมอาจจะไปซื้อตัวโตมาเพาะขยายพันธุ์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีเนี่ยครับหกตัวนะครับ ตัวจะเท่าเป็ดบาบารี่แล้วครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนกยูงนะครับแล้วก็เป็ดอี้เหลียงนะครับที่พร้อมออกเดินทางนะครับเมื่อวานก็ พูดพูดไปในคลิปนะครับพอดีว่าน้องเขาสนใจนะครับก็เลยปิดไปแล้วนะครับโอนตังเรียบร้อยนะครับรอส่งอย่างเดียวครับ ก็ไก่ก็ยังส่งอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็ส่งนะครับเมื่อวานก็ส่งนะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ดูคลิปเมื่อวานหรือว่าดูรายละเอียดที่หน้าเพจวิมานดินฟาร์มเกษตรผสมผสานได้นะครับหน้าเพจจะมี มี ผมลงไว้นะครับว่ามีอะไรแบ่งบ้างนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นออสตรอลอปนะครับรุ่นรุ่นหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับมีแบ่งนะครับแล้วก็มีพวกไก่ตระกูล Success นะครับก็จะเป็นพวก Light Success นะครับ Coronation Success นะครับ Silver Success นะครับโอ้โหไก่ต๊อกร้อง Silver Success นะครับแล้วก็ Buff Success นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ คือไอ้พวกนี้ครับพวกหมาเนี่ยมันไม่ชอบเสียงของ ไก่ต๊อกนะครับ <laughs> พอไก่ต๊อกร้องมันก็จะอันนี้ครับมันก็จะทำเป็นตื่นตื่นนะครับ เอาติดติดลวด ติดลวดแล้วไอ้ป้อไอ้ป้อม ดูว่าเขาช่วยกันนะครับเขาช่วยกันดู ดูเขาช่วยกัน <laughs> ดูเขาช่วยกันครับ ตอนนี้ไอ้ป้อมเราติดลวดนะครับมันวิ่งติดหรือเปล่าติดลวดหรือกิ่งไม้ เดี๋ยวเขาช่วยกันด้วยนะครับเมื่อกี้ <laughs> ครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับนกยูงนะครับถ้าไข่แล้วเดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตให้ชมเลยนะครับครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม